สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City เริ่มต้นกันที่ 4 ปัญหาใหญ่ที่ทำให้บีร็อดไม่ประสบความสำเร็จกับเลสเตอร์ ปัญหาที่ได้เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดของเลสเตอร์นั่นคือการ เล่นเกมรุกที่ล่าช้า เมื่อก่อนเนี่ยเลสเตอร์เคยใช้เกมรุกที่มีความรวดเร็ว ความกล้าหาญและก็ดุดัน แต่ปัจจุบันนั้นเกมรุกของพวกเขานั้นไม่ได้เป็นเช่นนั้น ในการให้สัมภาษณ์เมื่อเร็วนี้นะครับโรเจอร์กล่าวว่าการส่งบอลกลับเนี่ยไม่ได้มีแค่ข้อเสียอย่างเดียว แต่ด้วยการเล่นเกมรุกที่ช้า และก็การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้ฟอร์มของเลสเตอร์นั้นแย่ลงไป เขาอาจจะต้องยกความสำเร็จจากแนวคิดหรือวิธีการเล่นเช่นนี้ เมื่อ2ฤดูกาลเนี่ยมาอธิบายต่อสถานการณ์ปัจจุบันของเลสเตอร์ แต่เขาก็ไม่ได้ทำเนื่องจากว่ามีรายงานว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่รับค่าตอบแทนสูงที่สุดใน Premier League การป้องกันน่าจะอับอาย แนวรับของเลสเตอร์นั้นมีปัญหา พวกเขาไม่สามารถป้องกันหรือว่ากดดันคู่แข่งได้ รวมถึงลูกตั้งเตะพวกเขานะครับทำให้พวกเขาพลาดท่าและก็เสียประตูหลายครั้งต่อหลายครั้งอย่างน่าอับอาย แนวรับของเลสเตอร์นั้นแย่เป็นอันดับที่4ครับใน Premier League เนื่องจากพวกเขานั้นเก็บได้ถึง2คลีนชีตจาก 23 เกมทั้งหมด แม้จะเป็นที่สงสัยว่าอาจจะเป็นเพราะเวสลีย์ โฟโฟน่าได้รับบาดเจ็บในแนวรับของเลสเตอร์นั้นเลยไม่มีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามครับโรเจอร์นั้นยืนยันว่าพวกเขาจะใช้ลูกตั้งเตะและต้องการเห็นความดุดันมากยิ่งขึ้นจากลูกตั้งเตะครับ ผู้เล่นสะท้อนความเป็นตัวตนของผู้จัดการทีมของพวกเขาแคปเปอร์ สไมเคิลเป็นหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของแนวรับ การขาดความมั่นใจของเขากำลังเพิ่มแรงกดดันให้กับแบ็คไลน์ที่ไม่สามารถป้องกันลูกเตะได้โรเจอร์มีการเปลี่ยนมาใช้เดนนี่วอร์ดครับแทนเขาหรือไม่ ฟอร์มของชักลาซุนซูครับเริ่มถอยลงไปเพราะเขาไม่สามารถจ่ายบอลได้ทำให้เขาเนี่ยส่งบอลได้ไม่ดีอย่างต่อเนื่อง กระทั่งโรเจอร์นะครับก็ยังเลือกเขาแทนที่จะตำหนิผู้เล่น หรือมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับการผิดพลาดที่เกิดขึ้น กับวิธีการเล่นที่ไร้ความกดดันของเขา แม้ว่าแฟนๆนะครับจะไม่พอใจแล้วก็เรียกร้องให้สโมสรมีการปลดโรเจอร์ออกจากตำแหน่งเมื่อเปรียบเทียบเขากับผู้จัดการทีมคนอื่น ที่มีการตำหนิผู้เล่นของเขาเมื่อพวกเขาทำผิดพลาด ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะบอกลาสโมสรหรือยังความเป็นจริงแล้วเนี่ยความเป็นไปได้ที่โรเจอร์นั้นน่าจะจบ4อันดับแรกได้อย่างน้อย1รายการใน2ฤดูกาลที่ผ่านมาแฟนๆของเลสเตอร์รู้ดีว่าพวกเขามีศักยภาพมากพอที่ท้าทายหอันดับแรก และใครถือว่าเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเลสเตอร์แฟรงค์แลมพาร์ดหรือจอห์นเทอร์รี่พอโรเจอร์เองนะครับสมควรออกจากสโมสรได้แล้ว เขาเป็นโค้ชที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในฤดูกาลนี้ เขาต้องเติมเต็มศักยภาพของตัวเองให้กับสโมสร แล้วก็อำนวยความสะดวกที่สุดหากสโมสรล้มเหลวหรือไม่ประสบความสำเร็จ เขาในฐานะผู้จัดการทีมก็ล้มเหลว และไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันครับ ข่าวต่อมาครับมาร์ติน คีโอครับอดีตกองหลังของอาร์เซนอลยกย่องอันโตนิโอ รูดิเกอร์แนวรับของเชลซีนั้นเป็นยอดกองหลังที่สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เซนเตอร์ทีมชาติเยอรมนีรายนี้นะครับเรียกจุดโทษให้กับทีม 2 ลูกในเกมที่เอาชนะลีดยูไนเต็ดอย่างหวุดหวิด 3-2 ในเกม Premier League เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา และก็สามารถคว้า 3 แต้มสำคัญไว้ได้แบบเฉียดฉิว ซึ่งทางคีโอนชื่นชมรูดิเกอร์ครับยอดกองหลังแล้วก็ยังเหนือกว่าตัวเองอีก เขาคือแรงขับเคลื่อนเชลซีอย่างแท้จริง ผมชอบดูเขาเล่นมากๆคีโอกล่าวผ่าน BBC Match of the Day ผมเป็นกองหลังที่เล่นด้วยความดุดัน ผมคิดว่าชายคนนี้อยู่ในอีกระดับหนึ่ง เมื่อเขาได้บอลครับเขาชอบลุยไปข้างหน้า แฟนบอลรักเขาเพราะเขาทำสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้สำหรับการเล่นเกมรับเขาก็ดุดันสุดๆ เขาปิดประตูดุดัน แข็งแกร่ง และก็เป็นผู้นำทางด้านหลัง เขาเป็นคนที่น่ารำคาญที่ต้องเผชิญหน้าด้วย และเขาก็ทำได้อย่างโดดเด่นสำหรับทีม สำหรับข่าวต่อมาครับ อังกฤษสอบปรับแผนโปรแกรมเตะปลายปีครับ การแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่ครับส่งผลกระทบต่อวงการฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งล่าสุดนะครับมีรายงานว่าอาจจะต้องพิจารณาในการปรับโปรแกรมในช่วงท้ายปี ฟุตบอลอังกฤษเนี่ยจะเข้าสู่ช่วง Boxing Day ครับคืนกำไรให้แฟนบอลได้ชื่นชมอย่างต่อเนื่องในวันช่วงหยุดยาวนะครับส่งท้ายปี ต่างจากลีกอื่นๆครับแต่การแพร่ระบาดโควิด -19 นั้นระลอกใหม่ในอังกฤษ ซึ่งพบนักเตะและก็สตาฟโค้ชหลายทีมนะครับใน Premier League และก็แชมเปี้ยนชิพ ติดเชื้อกันแบบเยอะเลยนะฮะไล่ตั้งแต่สเปอร์เลสเตอร์แมนยูเอสตันวิลล่ารวมถึงควีนพาร์คเรนเจอร์ทำให้มีรายงานว่าอาจจะต้องมีการพิจารณาโปรแกรมการแข่งขันในช่วงปลายปีนี้นะครับหากยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้เพื่อป้องกันความเสี่ยงระยะยาวแต่ยังไม่มีรายละเอียดว่าจะเป็นลักษณะใดโดยคาดเดาว่าเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องมีการแข่งขันแบบปิดพร้อมเพิ่มมาตรฐาน bubble ที่ต้องรอการยืนยันจาก Premier League และสมาคมฟุตบอลอังกฤษที่จะหารือร่วมกันกับสาธารณสุขอังกฤษและรัฐบาลครับ ข่าวต่อมาครับสเปอร์แสดงท่าทีพร้อมปล่อยเลลี่เอลลี่ครับออกจากทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมภายใต้สัญญายืมตัวจากการรายงานของ The Athletic ครับ ดาวเตะวัย 5 ปีรายนี้ออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยการเป็นคีย์แมนของทัพไก่เดือยทองภายใต้การคุมทัพของนูโน่ซันโตก่อนที่ถูกจับอยู่บนม้านั่งสำรองต่อไปหลังจากการมาถึงของอันโตนิโอคอนเต้ครับตั้งแต่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา The Athletic ครับระบุว่าบอร์ดบริหารของสเปอร์นั้นทั้งดานิเอล เลวีแล้วก็ฟาบริโอ ปาราติซี่ครับไฟเขียวในการปล่อยตัวลี่ออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวนี้ภายใต้สัญญายืมตัวโดยไม่บอกปัดความเป็นไปได้ในการขายเขาไปแบบถาวรทั้งนี้นะครับอาจจะมีการตั้งราคาขายเดลี่ลี่ครับเป็นเงินจำนวนมูลค่าสูงจำนวนหนึ่งนะครับเมื่อสัญญาของเขากับต้นสังกัดโยงยาวไปถึงปี 2024 โดยมีปารีสแซงต์แชร์แมงครับเคยตกเป็นข่าวคราวให้ความสนใจกับนักเตะรายนี้ในตลาดซัมเมอร์ปี 2020 ที่ผ่านมาแล้วก็ตลาดเดือนมกราคมปี 2021 นี้มาริซิโอ โปเชตติโน่ครับอดีตนายใหญ่ของสเปอร์นั้นยังทำหน้าที่กุมบังเหียนพวกเขาอยู่ในเวลานี้นะครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ